สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งเอเลียสเหมือนเดิม เราได้ขโมยพัดลมจากคนข้างบ้านมาเพราะเห็นเอเลียสมันบ่นว่าอยากมีพัดลมเย็นๆไว้ในห้อง แต่เราจะให้เขาติดตั้งมันเอง เราจะใช้กาวในการติดตั้ง ทาลงไปตรงใบพัด เวลาเอเลียสจับตรงใบพัดนั้น มือเขาก็จะติดแงกเลย ฉันอยากจะบอกนายว่า นี่คือของวิเศษจากโดเรมอน คอปเตอร์พัดลมเพดานหมุนติ้ว เอากล้องมาให้ฉัน นายตะกล้องนายไปเบี่ยงเบนความสนใจของเอเลียสไว้ ส่วนฉันจะไปเตรียมการในห้องของเอเลียส ไปไปไป เฮ้ยเอเลียส
ไหนพัดลมอ่ะอากาศแม่งร้อนจนเสียบดากหมดแล้วเนี่ย
ต้องให้ข่าวล่อเอเลียสไปที่อื่นก่อนเฮ้ยฉันว่านายไปดูพัดลมของนายก่อนดีกว่าไหมเอเลียส
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ในห้องเก็บของ
นึกว่าอยู่ในโถส้วม
ทำอะไรอยู่เหรอ
อะไรล่ะฮะ
ยังไงเสร็จหรือยังเนี่ย
อีกนิดเดียวก็เตรียมการเสร็จแล้วเหรอฮะแล้วมาทำอะไรเหรอเนี่ยฮะ
ฉันเอากาวมาติดให้มันแน่นขึ้นนะ
อะไรนะเอากาวนี่นะมาติดพัดลม
ไม่เอาหน้านี้มันคือแผนของฉันที่จะแกล้งเอเลียสไง
แต่มันอันตรายนะ
ฉันแค่อยากจะบอกว่าฉันมีรูปนายตอนใส่บิกินี่เอาไหม
ไม่เอาฮะ
สิ่งที่นายควรระวังนายก็จะแตะมันแล้วกันนะนายมีหน้าที่ขันน็อตอย่างเดียวให้เอเลียสจับ กาวนี่มันแห้งไวมากเพราะฉะนั้นนายต้องทำอย่างรวดเร็วโอเคเข้าใจนะ
โอเคฮะ
เอาล่ะพอฉันออกไปนายก็เรียกเอเลียสเข้ามาเลย
เอเลียสฮะ อิชนี
อะไรฮะ
ไม่จับพัดลมให้หน่อยเนี่ย
แบบหนึ่ง
นายจับใบพัดแล้วก็ยกขึ้นให้ฉันหน่อยนะฉันจะเป็นคนขันน็อตให้เองจับแล้วก็ยกขึ้นเหนือหัวเลย นั่นอะไรอย่างนั้น
แล้วยังไงต่อ
มันต้องใช้โต๊ะนะเหยียบขึ้นเลย
จะเสร็จหรือยังเนี่ย
อีดอกเอเลียสก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ
นี่มันหนักเดี๋ยวไปเร่งมือเขาหน่อยเสีย
เร่งมืออยู่
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่ขอทดสอบหน่อยนะ
ทดสอบได้หมายความว่าเปิดพัดลมหรือเปล่าอ่ะแต่ทำไมมือกูติดเนี่ย
ลงแล้วใช่ไหม
เจ๊ อีเจ๊
มีอะไรเหรอฮะ
มือกูติดเนี่ยอะไรวะ
อะไรนะ
อีกระเทยมึงเอาเมือกตูมาติดพัดลมเหรอ เห็นไหมเนี่ยมือมันติดไปปิดพัดลมเร็ว เฮ้ยมันเริ่มจะหมุนเร็วขึ้นแล้วนะเนี่ย
ลงไปรอบนี้ฉันว่าต้องเจอคนเยอะแน่เลย เสียงร้องของเพื่อนร่วมทีมเราดูโหยหวนมาก
ช่วยหนูด้วยฮะ ไม่เอา
นายได้ยินเสียงแมวร้องแถวนี้ไหมคราว
อีก3 วินี่กูอ้วกแล้วนะเนี่ยเหนียวทนนาน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไม่ ไอ้เก๋าบ้าเอ้ย กูบอกแล้วว่า3 วิกูอ้วกเนี่ยจะประจาก ลงหมดเลย
เขาน่าจะตกแล้วล่ะ
แม่งเอ้ยพัดลมตัดหัวนมกูขึ้นมามึงจะทำไงและนี่ก็คือพลังแห่งพัดลมที่มึงทำเอาคืนไปซะ
โอ้กล้องเป็นอะไรไหมเนี่ย เอลิสเป็นอะไรไหม
ถามพ่อมึงดูเถอะ